พาคุณผู้ชมมาทานนาซิบอายัมเปเนะนะคะ แต่ว่าไม่ต้องไปไกลถึงอินโดค่ะ
อ่ะฮะ
พามากินที่ตลาดเก่ายะลาค่ะมาดูกันค่ะมีขายค่ะ
มีขายใช่ไหมครับ
มาดูกันค่ะว่าเป็นยังไง
อืม
ค่ะสำหรับนาซิอายัมเปเนะค่ะหนึ่งในเมนูอาหารพื้นเมืองอินโดนีเซีย ซึ่งหลายคนที่เคยไปเยือนที่อินโดนีเซียอย่างคุณอาหมัดออดีนะคะ ก็จะต้องเคยลองทานกันบ้างแล้วนะคะ แต่สำหรับคนที่ไม่เคยทานไม่ต้องบินไปไกลถึงอินโดนีเซียเลยค่ะ เพราะว่าร้านนี้ค่ะ ซึ่งอยู่ในพื้นที่ของย่านตลาดเก่ายะลา มาเปิดขายนาซิอายัมเปเนะหรือว่าข้าวไก่ขยี้พริกแกงอินโดค่ะ ราคาประหยัดได้รับการตอบรับเป็นอย่างมากจากชาวตลาดเก่า และพื้นที่ใกล้เคียง มีลูกค้ามาซื้อกันอย่างต่อเนื่อง ขายได้วันละกว่า หนึ่งร้อย กล่องค่ะสำหรับลูกค้าที่ได้มาชิมนาซิอายัมเปเนะนะคะ ต่างก็บอกว่าอร่อยมากๆ สูตรพริกแกงอร่อยถึงเครื่อง นอกจากนี้ค่ะยังมีการบอกต่อๆกัน จนทำให้เมนูนี้ค่ะได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก เพราะพริกแกงของที่นี่จะไม่มีน้ำมัน ดูแลในเรื่องของสุขภาพเป็นหลัก ไก่ทอดหมักสมุนไพร มีทั้งตะไคร้กระเทียม รสชาติอร่อยเค็มๆ มันๆ หอมๆ นอกจากเมนูนาซิอายัมเปเนะแล้วนะคะ ทางร้านก็ยังมีเมนูอร่อยอีกหลายเมนูไม่ว่าจะเป็นข้าวไก่ย่างจิ้มแจ่ว ข้าวเนื้อแดดเดียว ข้าวเนื้ออบ นาซิละเมาะให้ลองเลือกทานกันอีกด้วยค่ะ
ร้านนี้นะครับมีเจ้าของชื่อว่าคุณนุริยะสุขสิริอารีนะครับเขาบอกนะครับเขาเปิดร้านมาได้หกเดือนแล้วซึ่งได้แนวคิดมาจากการที่ได้ไปอินโดบ่อยๆนาซิอายัมเปเนะเป็นเมนูที่ชอบทานมากนะครับโดยมีเพื่อนอินโดนีเซียมาสอนทำเมนูนี้ให้อีกอย่างนะครับข้าวอินโดยังไม่มีขายที่นี่พอมาขายทำแล้วก็ได้รับการตอบรับจากพี่น้องประชาชนได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับลูกค้าซื้อแล้วก็กลับมาซื้ออีกมีขายทั้งหน้าร้านและก็ออนไลน์นะครับในส่วนของอาหารก็จะมีไก่ทอดให้กับลูกค้าเลือกเต้าหู้กับเทมเป้นะฮะตนตัวน้ำพริกอินโดรสชาติก็จะออกเค็มๆหวานๆเปรี้ยวๆส่วนราคานาซิอายัมเปนเยกก็อยู่ที่ห้าสิบบาทนาซิเลโมะใส่ไข่อย่างเดียวก็ยี่สิบ ยี่สิบบาทนะครับถ้าใส่ไก่อีกห้าสิบบาทนะครับคุณผู้ชมรวมเมนูทุกอย่างก็ห้าสิบบาทไม่ว่าจะเป็นข้าวเนื้ออบข้าวเนื้อแดดเดียวอร่อยทุกอย่างส่วนรายได้ก็พออยู่ได้นะครับทำตามออเดอร์ในแต่ละวันช่วยกันทำทั้งครอบครัวมีความสุขนะครับชอบทำอาหารชอบกินกันในครอบครัวมีออเดอร์เข้ามาตลอดนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจอยากจะลองชิมข้าวอินโดหรือว่านาซิอายัมเปนเยกเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะไปแวะเวียนอุดหนุนกันได้ที่ร้านนาซิอายัมเปนเยกบายนิชาตรงสี่แยกไฟแดงตลาดเก่าหน้าบิ๊กซีร้านเปิดตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาไปจนถึงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาของทุกวันไม่มีวันหยุดครับคุณผู้ชม